เอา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  เฮ้ยตัวนี้มีเก่งมวยว่ะกลัวเปล่าเฮ้ยโอ้โหเราก็มีเหมือนกัน เอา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 ขวามือชื่ออะไรประกาศให้โลกรู้หน่อย เวฟ เวฟข้าวเหนียวหมูหวานมาจากไหน พ่อค้าโอเคซ้ายมือชื่ออะไรครับผม ชื่อเอิร์ธมาจากไหนครับผม อ่าได้เอาชนมือ ชนมือชนมือเอาเอา ถอยไปสามเก้า มีการมวยไทยเหรอ ชก นี่เตรียมตัวเลยเหนื่อย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตอกไม่ตอกนะไม่ตอกไม่ตอกนะไม่ตอกนะ
เกือบตาย
อันตรายนะ
เกือบตาย
อันตรายนะ โอเคชก โอ้
เอาเอาฟันยางออกดิเอาฟันยางออกเนาะ เอาฟันยางออกแล้วกัดฟันดูแล้วกัดฟันไหม ถอดนวมถอดนวมถอดนวมดิถอดนวม ถอดนวมออก
จับไหนแล้วสะกิดหน้าพี่